One News ตรงไปตรงมา
หลังจากได้รับการเลือกตั้งชนะแบบขาดลอยนะครับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงว่าที่นายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็เตรียมที่จะนำนโยบายที่เคยเสนอเป็นทางเลือกให้กับประชากรบอลไทยได้รับฟังนะครับนั่นก็คือคำว่าแฟร์มาใช้รวมทั้งเตรียมที่จะสังคายนาวงการฟุตบอลไทยขนาดใหญ่แต่ว่าเรื่องนี้จะบริหารและจัดการอย่างไรนั้นติดตามจากคุณเจ้าพระยาท่าพระจันทร์ครับ
วงการฟุตบอลไทย ผลประโยชน์ยิ่งใหญ่มหาศาล แต่ละปีเม็ดเงินสะพัดพันกว่าล้านบาท รายได้หลักวงการฟุตบอล ค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดการแข่งขัน ทั้งฟุตบอลลีก และผู้สนับสนุนทีมชาติไทย ค่าลิขสิทธิ์ไทยลีก 4 ปี วงเงิน 4,200 ล้านบาท ค่าสนับสนุนทีมชาติไทยมากกว่า 100 ล้านบาทต่อปี นายกสมาคมฟุตบอลไทย และสภากรรมการบริหารรวม 19 คน มีภารกิจหลักบริหารงาน บริหารเงิน เพื่อพัฒนาวงการฟุตบอลชาติไทย ทั้งฟุตบอลลีกในประเทศ ไทยลีก ดิวิชั่น 1 ดิวิชั่น 2 และอีกหลายรายการ รวมทั้งดูแลทีมชาติไทยทุกชุด ชายและหญิง ตั้งแต่เยาวชนถึงชุดใหญ่พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง ว่าที่นายกบอลไทยคนที่ 17 ประกาศนโยบายชัดเจน แฟร์ให้ความยุติธรรมกับทุกคน ทุกฝ่าย เงินทุกบาททุกสตางค์ต้องโปร่งใส ชี้แจง ตรวจสอบได้ และที่สำคัญ เตรียมสังคายนาบอลไทย แบบขุดรากถอนโคนขั้วอำนาจเก่า
ต่อมาทางผู้ตัดสินซึ่งผมก็ไม่รู้เรื่อง
เมื่อผมมารับตำแหน่งนี้ผมคงต้อง เปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งสิ้น
บริษัทไทยพรีเมียร์ลีกที่มีผลประโยชน์มหาศาล ต่อจากนี้ต้องรื้อโครงสร้างกรรมการบริหารใหม่หมด เพราะสโมสรลงทุนลงแรงเอง จึงควรเป็นกรรมการบริหารแทนชุดเก่าที่ไม่ได้ลงทุนอะไรมากนัก แต่กลับรอรับแบ่งปันผลประโยชน์ ประเด็นร้อนๆผู้ตัดสินที่เคยมีปัญหาเป่าผิดพลาด โดนร้องเรียน โดนกล่าวหามีใบสั่ง ทีมลงทุนหลายร้อยล้านบาทแต่ต้องมาพัง เพราะนกหวีดอันเดียว จากนี้ต้องแก้ไขเร่งด่วนไม่ให้ซ้ำรอย กรรมการโดนทำร้าย บาทาสามัคคีอย่างที่จังหวัดสตูล ชักปืนขู่ที่นครปฐม รวมทั้งไล่ยิงกลางถนนที่หัวหมาก ทีมบอลไทยต้องไปให้ไกลกว่านี้ ห้วงเวลา 4 ปีที่ดำรงตำแหน่ง ต้องมีทีมบอลไทยชุดใดชุดหนึ่งได้ไปบอลโลก นี่คือคำสัญญาของพลตำรวจเอกสมยศที่จะสังคายนาบอลไทยจากแดนสนธยาสู่ฟ้าใหม่แบบแฟร์ๆเจ้าพระยาท่าพระจันทร์รายงาน
One News ตรงไปตรงมา